สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสบ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดเสื้อเชิ้ตกระดุมมุกผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานรวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะน้ำหนักนะคะ สี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าสิบสี่ บาทค่ะ สิบสี่ บาทนะ
ค่ะ
เราฟังราคาราคาสินค้านะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคุณพี่ค่ะต้นทุนต่อชิ้นนะคะ สิบสี่ บาท แล้วหมวดนี้เป็นเกรด A ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นกระดุมมุกนะคะลูกค้าจ๋าลวดลายของกระดุมมุกนี่มีมาหลากหลายเลยลูกค้าจ๋าจะเป็นลายสก๊อตนะคะสีพื้นนะคะลูกค้าจ๋าลายตะลงตารางนะคะมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋ากระดุมมุกก็คะคะมาเม็ดใสเม็ดดำเม็ดกลมเม็ดขุ่นมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋านี้เน้นเป็นกระดุมมุกนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะแต่ว่าคุณผู้ชายไซส์ เอส เอ็กซ์ นะคะคุณพี่ค่ะสามารถใช้งานด้วยกันได้แต่ว่าต้อง
ค่ะ
เอส เอส นะไซส์
ใช่ค่ะ
S น่าจะยากนะคุณพี่ค่ะเรื่องไซส์ตัวนี้ก็รวมๆนะคะตัวนี้เป็น Converse มีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M นะคะน้ำค่ะแต่ว่านานๆทีอาจจะมี
ใช่ค่ะ
L
ใช่ค่ะ
นะคะเราขอเป็นประมาณ เอส เอ็ม เป็นหลัก
เอส เอ็ม นะคะ
ใช่ค่ะคุณพี่ค่ะแล้วก็แขนสั้นขาแขนยาวนะคะมีมาหมดเลยแล้วเน้นเป็นมุกน้ำไม่ได้รวมผ้าอ่ะเขาเป็นรวมผ้า
ใช่ค่ะ
เขาเป็นรวมผ้าแต่ว่าคือหลักๆเป็นมุกแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
มุกก็มีหลายมุกนะคุณพี่ขาเหมือนที่น้ำแจ้งมุกสีขาวมุกแดงอาจจะมีเป็นทรงสถาอาคล้ายๆกับแป๊กนะคะค้ามาบ้างติดมาบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้แนะนำเลยลูกค้าค่ะเนื้อผ้านะมีมาปนอย่างที่อย่างที่แจ้งลูกค้าจ๋ามีทั้งเป็นงานคอตตอนนะมีทั้งเป็นสำลีบางนะคะลูกค้าจ๋าคะคะมาในนี้อย่างตัวนี้ก็เป็นสเปนเด็กแต่ก็ยังคงเป็น
มุก
กระดุมมุกนะคะ
อ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น
กระดุมมุก
มุกทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น
กระดุมมุก
มุกทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น
กระดุมมุก
มุกนะคะคุณปูพี่พี่คุณพี่ค่ะ
อาจจะมีแปะด้วยเป็นเป็นแบบนี้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าจะมีติดติดมาบ้างนะคะแต่ว่าเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ใช่ค่ะ
สองพันเก้าร้อยบาท
เป็นหมวดประหยัด
ใช่ค่ะ
สบายกระเป๋ามากคุณพี่คะหรือว่าคุณพี่จะซื้อเน้นเป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้นะ
ใช่ค่ะ อ่า
เอาเป็นแบบว่าคล้ายๆกับเชิ้ตคุณผู้หญิงเนาะเอาเป็นเสื้อคุณผู้หญิงหรือว่าเชิ้ตคุณผู้หญิงแต่ว่าไซส์ประมาณ
ค่ะ
เอส เอ็ม อยากได้ไซส์ประมาณนี้แล้วได้มุกแถมมาด้วยอะ
ใช่ค่ะ
น้ำค่ะได้มุกมาด้วยสามารถเอาไปทำราคาเพิ่มมูลค่าสินค้าได้เลยเพราะกระสอบนี้ใน ราคาค่ะ
สองพันเก้าร้อยบาทจ้า
เก้าร้อยบาทต้นทุ น
สิบสี่บาทค่ะ
สิบสี่บาทสิบสี่บาทมีแบรนด์ค่ะ สิบสี่บาทมีแบรนด์ค่ะ
American Eagle
เจออะไรบ้างคะ
คุณค่ะำน้ำไม่ช่วยอะไรพี่เลย
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นแบรนด์ที่แบบว่าไม่ค่อยรู้จักอ่ะ
พี่เจอ Converse
อ่า
พี่เจอ จี ยูแล้วก็
อ่า
อเมริกาใน เกิล
American Eagle นะคะคุณพี่คะน้ำไม่ได้ช่วยอะไรเลยน้ำ
อ่า
<laughs> น้ำพี่ขอโทษอ่ะสำลีคุณพี่คะเนื้อผ้าสำลีแบบบางๆแบบนี้ก็มี
ค่ะ
อยากใส่ไปเที่ยวช่วงสงกรานต์คุมกันแดดกันลม
โอ้ได้เลย
ได้เลย
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ไม่ไม่ไม่อยากแบบว่าผิวดำแต่ว่าต้องแจ้งก่อนนะคุณพี่ขาสภาพอากาศประเทศไทยบ้านเรานะเวลาเราออกแดดนะคุณพี่ขาอันนี้คือเรื่องจริงนะ
ค่ะ
ให้ดูให้ลูกค้าทุกท่านจะเป็นลูกค้าบัคก็ได้หรือว่ายังไม่เคยสั่งซื้อกับบริษัทบัคของเราก็ได้คุณพี่จ๋าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอันนี้หนูบอกหนูบอกลูกค้าด้วยแล้วก็พยายามบอกตัวเองด้วย
ใช่
น้ำขาดื่มน้ำเยอะๆกินน้ำกินน้ำธรรมดาก็ได้หรือจะกินน้ำเย็นก็ได้
ใช่ค่ะ น้ำสำคัญมาก
เนาะน้ำสำคัญกินน้ำเยอะๆนะคุณพี่จ๋าอากาศบ้านเราค่อนข้างร้อนจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานคือทุกภาคของประเทศไทยร้อนหมดค่ะน้ำค่ะไม่มีอากาศเย็นสักพื้นที่เลยร้อนแล้วก็อะไรนะคะเวลาออกแดดน้ำ
ใช่ค่ะ
เราใส่แบบว่าเสื้อผ้าคลุม
อ่า
เราเราอ่าเขาเอิ่นว่าอีหยังเกาะผิวหนังอ่ะ
ค่ะ
อากาศ
ป้องกันผิวหนังด้วย
ใช่ค่ะป้องกัน
กันดงกันแดดห้ามขาดนะคะลูกค้าจ๋า
เนาะ อากาศร้อนๆนี่ก็อันตรายนะคุณพี่จ๋าแต่ว่าถ้าคุณพี่เซฟกระสอบนี้ไม่ต้องออกตลาดนัด
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไลฟ์สดอยู่บ้านขายเปิดห้องแอร์เย็นๆได้เลยค่ะเพราะว่ากระสอบนี้สบายกระเป๋าคุณพี่จ๋าราคา
ได้เลย
สองพันเก้าร้อยบาทต้นทุน
เก้าร้อยบาท สิบสี่บาทค่ะ
ต้นทุนค่ะ
สิบสี่บาทค่ะ
ต้นทุนสิบสี่บาทไลฟ์สดขายที่บ้านนะคุณพี่คะเปิดแอร์สักประมาณสิบห้าองศา ไม่ต้องยี่สิบห้า
เขาถึงสิบแปดไหม
ตัดทิ้งไปเลย
ทิ้งเลย
เอาเย็นๆฉ่ำๆไปเลย
เอาเย็นๆไปเลย
ไลฟ์สดขายที่บ้านก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้ช่องทางเยอะนะ
ได้เลย ใช่ค่ะ
คุณพี่จ๋าจะเป็นไลฟ์สด Facebook ก็ได้อินสตากงตาแกรมหรือจะเป็น TikTok นะคะหรือว่าจะขายใน Shopee Lazada ได้หมดค่ะคุณพี่คะเอาง่ายๆซื้อเยอะเรามีราคาที่ลดเยอะนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะลูกค้าจ๋าสินค้าราคาประหยัดเราซื้อรวมกันได้นะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าค้าค้ากันได้นะข้อดีของเขาเลยลูกค้าอยากได้กางเกงเราก็มีอยากได้เป็นเสื้อเราก็มีค่ะลูกค้าจ๋าค้าค้ากันได้เลยนะคะครบสิบกระสอบนะคะเราแถมให้ฟรีๆเลยอีกหนึ่งกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าเราแถมให้ฟรีๆเลยอีกหนึ่งกระสอบ
ใช่ค่ะ หรือขายราคานี้
อ่ะ
ราคาเดียว
ค่ะ
สิบ
สิบกระสอบ
แถม
อีกหนึ่งกระสอบ
สิบแถม
หนึ่งกระสอบค่ะ
แต่ยอด สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้าพันได้สิบเอ็ดกระสอบแต่ว่าลูกค้าบอกว่าที่น้ำไล่มาเนี่ยหมวดประหยัดไม่รู้เลยว่ามีรายการอะไรบ้าง
กระสอบ ค่ะ
โทรสอบถามแอลได้นะค่ะ
โทรน้ำก็ได้สามศูนย์สามหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะลงท้าย
โทรหาเมน
ลูกค้าจ๋า
สองสี่เจ็ดเจ็ดนะคะ
ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องตากล้องเกี่ยวอะไรด้วย
ตากล้องก็ร่วมด้วยคุณพี่คะรายการหมวดสินค้าราคาประหยัดของเรานะคะลลูกค้าจ๋าทักหาแอดมินได้
อ่ะได้
หรือจะโทรหาพนักงานขายโดยตรงก็ได้มี
สามศูนย์สามหนึ่ง
มีรายการอะไรบ้างสองสี่เจ็ดเจ็ดมีรายการอะไรบ้างเป็นหมวดประหยัดนะคุณพี่คะพอที่จะซื้อสิบแถมหนึ่งได้สองสี่เจ็ดเจ็ด
แปดสองเจ็ดแปด แปดสองเจ็ดแปดค่ะ
โอ้
ยังยังยังนะยัง
ยยังไม่จบ อ่ะไป ต่อที่เสื้อเชิ้ตกระดุมมุกคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใส่ได้ไหม
ได้ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวที่เป็นทรงตรงนะคะลูกค้าจ๋าผู้ชายบางคนก็อาจจะใส่ได้แต่ส่วนใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นทรงผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะคะแต่ว่าคัดคัดแยกออกมานะคะลูกค้าจ๋าเวลาขายนะอาจมีผู้ชายติดมาก็สามารถเอาคัดแยกมาขายได้นะคะลูกค้าจ๋ายิ่งตัวนี้นะแนะนำคัดแยกแบรนด์ทำราคาค่ะลูกค้าค่ะคือ สองพันเก้าร้อย บาทต้นทุน สิบสี่ บาทเอาจริงๆหรือลูกค้าบอกว่าอุ้ยไม่คัดแยกหรอกต้นทุนถูกขนาดนี้ลูกค้าจะขายสามตัวร้อยยังคุ้มเลยค่ะลูกค้าค่ะตัวละสามสิบเก้า
ใช่ค่ะ
สามตัวร้อยยังคุ้มเลย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะลูกค้าค่ะอย่างน้อยก็ตัวห้าเก้า สองตัวร้อยนะคะบางตัวก็เจ็ดเก้า แปดเก้านะคะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าถ้าสนใจกระสอบนี้ก็สามารถ
ใช่ค่ะ
ซี เอฟ ได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สายลุ้นเอาไปเปิดเองดีกว่าไม่ต่างกันคุณภาพเกรด A เหมือนกันนะคุณพี่ขาก็สามารถสั่งเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้ข้อดีของงานรวมคุณพี่จ๋าถ้าเป็นงานในที่พี่แจ้งทุกแกบทุกคลิปเลยค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ
ได้แบรนด์รวม
ใช่ค่ะ
ได้ไซส์รวม
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะคุณพี่จ๋าว่าจะเป็นงานญี่ปุ่นกี่ตัวอเมริกากี่ตัวหนึ่งกระสอบจะเป็นอเมริกาหนึ่งตัวก็ได้หนึ่งกระสอบอาจจะเป็นญี่ปุ่นหนึ่งตัวก็ได้ไม่ได้การันตีนะคุณพี่จ๋าเพราะว่าตัวนี้เรา packing จากต่างประเทศโดยตรงนะคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้แก้ตัวเรื่องแบรนด์ใหม่อีกรอบค่ะพี่แอลค่ะ
เอาสักครั้งค่ะ
แบรนด์น้ำเจอเป็นลีค่ะเป็นมอชิโมค่ะเป็นซาร่าค่ะเป็นรีวายนะจ๊ะ
ค่ะ เป็นค่ะ เป็นค่ะ เป็นจ้า เป็น เอช แอนด์ เอ็ม เป็น Uniqlo เป็น American Eagle
อ่ะ ค่ะ โอ้โห
นะเป็น Converse ค่ะน้ำค่ะแบรนด์ถือว่าหลากหลายนะแต่ว่าอาจจะมีเป็นบางตัวที่เป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มอาจจะเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ขึ้นห้างเลยก็ว่าได้นะคุณลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้นั้นให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะแนะนำคัดแยกออกมาทำราคานะคะจะเป็นสีพื้นแบบนี้ก็มีมาลูกค้าจ๋าสีพื้นสวยๆแบบนี้ก็มีมาหรือว่าจะเป็นลายสก๊อตใครชอบลายสก๊อตนะลูกค้าจ๋าตัวนี้เอาไปเลยเพราะว่าราคาสุดคุ้ม สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นได้กระดุมมุกด้วยลูกค้าจ๋ามีสก๊อตติดไปด้วยนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงถ้าลูกค้าบอกว่าโอ๊ยไม่ได้เน้นลายสก๊อตลูกค้าจ๋าถ้าเน้นกระดุมมุกเอาไปเลยค่ะเพราะว่าสีพื้นเราก็มีสวยๆแบบนี้นะคะค่ะมานะคะในกระสอบค่ะลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะช่วงที่น้ำรีวิวแล้วพูดไปพี่เจอ Forever ยี่สิบเอ็ด
โอ้
แล้ว American Eagle ค่ะน้ำค่ะเจอไป้สักสองตัวสองแบรนด์กันเลยทีเดียว
โอ แบรนด์หลากหลายมาก
แต่ถ้าน้ำพูดนานกว่านี้นิดนึงพี่จะได้เจอสี่ห้าตัว
แต่โอเคงั้นหนูพูดต่อ
ไม่ได้
<laughs> งั้นหนูพูดต่อไม่ได้
ไม่ได้นะพูดต่อจ้า
อะ กระดุมมุกค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะลูกค้าค่ะสวยๆโทนอะไรนะมินิมอลเนาะ
ลายมินิมอล
มินิมอลก็มาสายแคมปงแคมปิ้งนะคะลูกค้าจ๋าได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สายเดินปงเดินป่านะคะคุณพี่ขาปีนหิมงหิมะ ได้นะ
หิมะไม่น่ารอด ไม่น่าไหวนะ
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้
แต่ว่าชิวๆไงปกติเวลาเขาไปเที่ยวแต่เวลาเขาไปเที่ยวแบบมีหิมงหิมะเขาจะใส่แบบกันหนาวหนาๆ
อ่ะชิวชิวไป อ่า
แล้วใส่ตัวกระดุมมุกคุณผู้หญิง
กระดุมมุก ใส่สักแปดตัว
ไม่ได้ ไม่ได้
อ่ะ
ใส่ตัวเดียวโดด
แต่ตัวเดียวโดดเลย
ใส่ตัวเดียวโดดหยอกหยอกคุณพี่คะหยอกหยอกสนใจก็สามารถเสียบได้จ้า
ใช่ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจากต้นทุน สิบสี่ บาทฟังไม่ผิดนะกระดุมมุกที่ไหนราคา สองพันเก้าร้อยบาท
จริงที่นี่
กระดุมมุกที่นี่
ที่นี่ ที่นี่ค่ะที่บริษัทบัคคุณพี่จ๋าราคา
บัค สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
สองพันเก้าร้อยบาท ราคาประหยัดสบายกระเป๋าเราว่าคุ้มต้นทุนค่ะ
สิบสี่ บาทค่ะ
พูดเบาๆก็คุ้ม
ใช่ค่ะ
เอาไปลองเอาไป test เอาไป sample ค่ะคุณพี่จ๋าเอาไปติดร้านนะคะคุณพี่ขาขายผู้หญิงอยู่แล้วเพราะว่าต้นทุนของเขาสิบสี่บาทคุณพี่ขายตัวละหกสิบยังได้
ได้เลย
ตัวละยี่สิบก็ดีตัวละเจ็ดเก้าก็ดี
ได้ค่ะ อ่ะได้
หรือว่าตัวไหนที่เป็นแบรนด์ค่ะคุณพี่ขารีดเท่านั้นที่ครองโลกอีวติงเท่านั้น <laughs> รีดดีๆนะคะขายร้อยยี่สิบก็ยังได้
อ่ะได้
นะลูกค้าแต่ทีนี้นั้นก็แล้วแต่พื้นที่ลูกค้าด้วยนะคะอุ้ยตัวนั้นแบบวินเทจ ของน้ำวินเทจนะน่ะ
สวย ใช่ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้สวยเลยนะคะมีลายดอกไม้
แต่ถ้าคุณผู้ชายไซส์ เอส ไอ ก็ใส่ได้นะ
ก็ใส่ได้
เป็นวินเทจนะคุณพี่จ๋าสวยเลยอ่ะ
ดูค่ะ สวยๆเลย
พี่ขอประชันกับมุกสีแบบขาวแต่ว่าทรงเป็นสีเหลือง
สีขาวสีเหลือง
อ่า มุกสีขาวแต่ว่าเสื้อสีเหลืองพี่พูดถูกแต่ว่าน้ำงงเอง
อ๋อ อ๋อ น้ำงงเองนะคะ
อ่ะหรือว่าจะเป็นลวดลายแบบนี้ค่ะคุณพี่จ๋า
โอ้ดำดำดำก็มาลูกค้าค่ะดำก็มา
อันนี้สวยเนาะ กอดไม่กอด
อุ้ย
ดอกไม่ดอกอยู่ในนี้หมดเลยนะคุณพี่จ๋าค่ะมาหมดนะคะ
ตัวนี้ติดป้ายเวอร์ซาเช่นะคะลูกค้าจ๋าไม่รู้แท้หรือเปล่านะลูกค้าต้องไปดูเองนะสีดำตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าติดป้ายเวอร์ซาเช่มาเลยนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าต้องไปดูนะคะ
ของคุณผู้ชายไซส์
อุ้ยแต่ว่ากระดุมมุกก็เป็นไอ้นี่นะ
S หรือเปล่าคะน้ำ วัวชอเช่ใช่ไหมคะ
เป็นเวอร์ซาเช่นะลูกค้าค่ะกระดุมก็เป็นเวอร์ซาเช่นะคะ
น้ำวางวางที่รอน้ำอยู่
อะไรคะ
ที่รอนี่ค่ะวินเทจของพี่สีเหลือง
เดี๋ยวแป๊บนึ งเขียนว่า made in Italy นะคะลูกค้าจ๋า made in Italy
ของผู้ชายไซส์ S ไหม อันนี้พี่ว่าผู้ชายไซส์ S ใส่ได้ วิสวยเนาะ
สวยนะ
ดำแต่ว่าดำแบบดำไฮอ่ะคุณพี่ขา
ใช่ค่ะ อุ้ยนี่ค่ะเวอร์ซาเช่สวยเนาะ
ดำ ดำไฮโซค่ะคุณพี่ขา ดำไฮโซ
ดำไฮโซ
ไฮไฮ
เวอร์
ไฮ ไฮโซดำไฮโซ
พี่แอ๋วอ่ะลูกค้าค่ะถ้าเป็นของแท้นะเวอร์ซาเช่ตัวเดียวคุ้มแล้ว สองพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าไปขายตัวหนึ่งนะแปดเก้าร้อยก็คุ้มแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนที่เหลือนะก็ขายตัวละสิบหกบาท
เดี๋ยว เอากำไรตัวละสองบาทนะ
ค่ะ
ไม่เอาไม่เอามากกว่านั้นนะ
รีดดีๆทำความสะอาดดีๆค่ะคุณพี่จ๋าเอาไปทำราคาแต่ว่าแบรนด์นี้นะคุณพี่จ๋าเจอเยอะอยู่นะแบรนด์นี้เจอค่อนข้างเยอะเลยค่ะคุณพี่ขาไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรนะให้ลูกค้าไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะอุ้ยทำไมสีแดงสวยจัง
อันนี้ something ค่ะ สวย
และเป็นทรงคล้ายๆกับเอลเอลรอยด้วยนะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะสวยๆหรือว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่เอ๋ค่ะ
อุ้ยวินเทจเหมือนกัน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะหยดน้ำหรอ
ประมาณประมาณค่ะแม่เสือสาว
เนาะ แม่เสียสาว
แล้วก็ผสมกับหยดน้
ในตาสวย
ำไม่ได้
อ๋อไม่ได้
อ่อนรับถ้วย
เดี๋ยวไม่ได้
ไม่ได้อ่ะสีดำสีดำเรียบๆค่ะคุณพี่จ๋าเป็นกระดุมแปะนะคะก็มีนะคะแต่ว่ายังคงเป็นมุกนะคุณพี่จ๋าหลักๆของเขาจะเป็นมุกนะคะอาจจะมีแปลกมาบ้างนะคะคุณพี่จ๋าสกงสกอตค้าลายมาหมดเลยแต่ว่ากระสอบนี้พี่เจออาจจะไซส์ S นิดนึงนะ
ใช่ค่ะ
ไซส์ประมาณ S ประมาณเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนที่เหลือก็จะประมาณไซส์ M นะคะ L ไม่ค่อยเจอนะ L จะเจอได้น้อยนะคุณพี่ขาไซส์ L ไม่ค่อยมีเน้นย้ำสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้ไซส์ L เยอะๆไม่แนะนำจากคุณพี่ขาหลักๆก็จะอยู่ไซส์ประมาณไซส์ S ไซส์ M นะคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เป็นรีวายค่ะพี่แอลค่ะรีวายเราก็มารู้สึกว่ารีวายเราเจอสองสามตัวแล้วนะ
ค่ะ
ติดติดมาอันนี้ขนาดดูไม่ละเอียดนะลูกค้าจ๋าต้องมาดูละเอียดอีกทีนึง
น้ำตัวนี้
อู้ แรงเลอร์
ตัวนี้ยีนเดนิมแบบบางดูสวยไหม น้ำยีนเดนิมบาง ยีนเดนิมบางแบบบางมากแล้วเป็นกระดุมมุกมาด้วย
อ่ะคู่กัน
สวยเลยเป็นแบบบางๆค่ะคุณพี่ขาใหม่สะอาดเลยนะคะ
ของน้ำเป็น cotton
โอ้แต่ว่าน่ารักอะแต่ว่าก็ยังเป็นมุกอะมุกเหมือนเดิมอะคุณพี่ขาเป็นมุกนะคะ
เป็นแบรนด์ Wrangler ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามุกมุกค่ะลูกค้าจ๋ามุกทุกตัวมีแก๊ปติดมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋ากระดุมปอแปะปอแปะนะคะลูกค้าจ๋ามีติดมาด้วยนะคะของ จี ยู นะคะอุ้ยแบรนด์คือ
ใช่ค่ะ
แบรนด์คือมาทางญี่ปุ่นทั้งอเมริกาเลย
เพราะว่าเป็นงานรวม
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเจอแบบอะไรนะรีวายใน Uniqlo ที่เขาเรียกอะไรนะแบบว่าโอนาวีใน Uniqlo Forever ใน
อ่ะ ค่ะ
Uniqlo นะแต่ว่าในนี้เรามีนะเพราะว่าเรารวมญี่ปุ่นอเมริกามาให้แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะขาใหม่นะคะสุดคุ้มค่ะงามค่ะอ่ะเป็นลวดลายแบบนี้ก็มีนะป้าทำไมส่วนที่เหลือทำไมแบบสีแจ่มจัง
ค่ะ สีแจ่มมาก
สีแบบแรมๆมาเลยค่ะน้ำค่ะลวดลายมาเลยเข้ากับเทศกาลของเราจริงๆนะคะเดือนหน้าก็สงกรานต์แล้วนะคะไม่แน่ใจว่าลูกค้ากลับบ้านกันหรือเปล่านะคะอัปเดตกันบ้างนะคุณพี่จ๋าอยู่จังหวัดอะไรบ้างอยู่ตำบลที่ไหนอยู่อำเภออะไรอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
ถามว่าเอาไปเพื่อถามเพื่อ
ถามเพื่อ
ถามเพื่อถามเพื่อ
ชื่อเล่นพี่ชื่ออะไรอะไรอย่างนี้นะคะคุณพี่คะ
ชื่อเล่นพอเข้าใจบ้านเลขที่ถามทำไม
อ่ะหยอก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 จะไปส่งลูกค้าอ่ะคุณพี่คะขออนุญาตทวนรายการนะสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตกระดุมมุกคุณผู้หญิงนะเป็นงานรวมนะคะได้ทั้งงานญี่ปุ่นและงานอเมริกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา
จะไปส่งลูกค้า
สองพันเก้าร้อย บาทนะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า สิบสี่ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะคอยติดตามอีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ